พรมแดงอาจารย์เคยพูดถึงพรมแดงด้วย
ครับ
นะฮะความหมายของพรมแดงอาจารย์บอกอีกที
พรมแดงนี่เป็นการต้อนรับโชคลาภที่มาถึง
อือฮึ
แล้วก็เป็นนัยยะของความเป็นมงคลว่าสถานที่นี้เนี่ยมีความเป็นมงคล แล้วก็พลังเนี่ยพร้อมที่จะผ่านเข้าไป
อือฮึ อือฮึและมีพรมเขียวด้วย
พรมเขียวเนี่ยเป็นการต้อนรับพลังเข้าไปสู่ในบ้าน
อือฮึ
อ่าแปลว่าเส้นทางแห่งการเข้าบ้านไปนี้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
อือ
ซึ่งสีเขียวเนี่ยหมายถึงการเติบโต
อือฮึ
ครับเป็นธาตุเดียวที่มีการเจริญเติบโตได้
นะฮะ อือฮึ เรากำลังสนทนาอยู่กับท่านอาจารย์วรธนัท อัศกุลโกวิทนะครับปรมาจารย์ศาสตร์ฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำซึ่งวิชานี้อย่างที่เราได้รับรู้กันไปแล้วว่าณปัจจุบันผู้ที่สำเร็จวิชานี้มีอยู่เพียงสามคนในโลกเท่านั้นและหนึ่งในนั้นก็นั่งอยู่กับเราตรงนี้นะครับเรียนรู้อย่างเป็นระบบเรียนรู้กันด้วยหลักของวิทยาศาสตร์มีคำอธิบายอย่างเป็นเหตุเป็นผลและที่สำคัญคือบ้านแห่งนี้เนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าถ้าทำฮวงจุ้ยทั้งบ้านจะอยู่ได้อย่างไรซึ่งเป็นคำถามที่ผมเคยถามอาจารย์ไปแล้วนะฮะวันนี้ได้มาเห็นกับตาตัวเองต้องบอกว่า กลมกลืนแล้วก็สามารถอยู่และดู ดูมีศิลปะดูมีรสนิยมด้วยนะครับ เราขออนุญาตจากตรงนี้เนี่ยที่ผมมองเห็นเข้าไปเนี่ยนะฮะ
ครับ
เมื่อกี้มีเรื่องของประตูเดี๋ยวเราจะพูดกันประตูนี่อาจารย์บอกว่ามีมีเหรียญอยู่ข้างในด้วย
ครับ
นะฮะเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันแต่ตรงนี้ที่เห็นก่อนเนี่ยนะฮะ เอ่อลักษณะเหมือนหินใช่ไหมฮะ
ฮะ
อันนั้นเป็นอะไรฮะ
อันนั้นในทางฮวงจุ้ยเราเรียกว่าอีอีหมัวมัว
อีอีหมัวมัวคือ
ครับ แปลว่าทุกอย่างราบรื่น ไม่มีอุปสรรค
มัน มันมันเป็นรูปลักษณ์ของอะไรฮะ
เอ่อมังกรฮะ
อ๋อเป็นมังกรใช่ไหมฮะ
ครับเป็นมังกรซึ่งแกะสลักซ้อนกัน
อือฮึ
ฮะเป็นการแกะสลักนะเป็นชั้นๆซ้อนกันเข้าไปเรื่อยๆ
อือฮึ
โดยที่ไม่สามารถถอดออกมาได้เพราะเป็นการแกะต่อเข้าไปเรื่อยๆ
อ๋อ อ่าฮะ